สวัสดีเพื่อนๆทาสแมว วันนี้เรามาไขปัญหากวนใจ เรื่องทรายแมวที่ทำเอาปวดหัวกันดีกว่า เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ทำไมแมวไม่ยอมเข้ากระบะทราย ทำไมห้องเหม็นขนาดนี้ สาเหตุหลักๆ เลยก็คือทรายแมวไม่ถูกใจเจ้านาย ทรายแมวมีหลายแบบมาก ทั้งแบบเบนโทไนต์จับตัวเป็นก้อน ดูดซับกลิ่นดี แต่ฝุ่นเยอะ บางทีแมวก็ไม่ชอบ แบบคริสตัลดูดซับดี แห้งไว แต่ราคาค่อนข้างสูง หรือแบบทรายเต้าหู้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทิ้งลงชักโครกได้ แต่บางทีก็จับตัวไม่ค่อยดี เคล็ดลับง่ายๆ คือ สังเกตพฤติกรรมแมว ชอบเขี่ยชอบกลบขนาดไหน แพ้ฝุ่นหรือเปล่า ลองซื้อขนาดเล็กมาทดลองก่อน อย่าเพิ่งซื้อถุงใหญ่ แล้วค่อยๆ สังเกตว่าแมวชอบแบบไหน แล้วถ้าลองหลายแบบแล้ว แมวก็ยังไม่ชอบทำยังไงดี ลองเปลี่ยนกระบะทรายดู อาจจะเล็กไป ใหญ่ไป หรืออยู่ในที่ที่แมวไม่สบายใจ สรุปง่ายๆ คือ เลือกทรายที่เหมาะกับแมว สังเกตพฤติกรรม และลองเปลี่ยนกระบะทราย เท่านี้ปัญหาทาสแมวปวดหัวก็จะลดลงเยอะเลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับแมวอีกเพียบนะ บ๊ายบาย